พี่น้องครับบ่ได้มายามแม่หลายมืออีแม่เฮ็ดหยังนี่
ที่แม่พัดปักแตง
ขายบักแตงนะครับผมผู้ใดหิวข้าวมาเด้อหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับอีแม่เฮ็ดไว้ถ่าแล้ว
ไปแล้ว
มากินได้เด้อครับ ไม่สบายหายแล้ว
หายแล้ว
กินยาวันนั้นอีแม่โอเคเลยบ่
บอกะไข้แน่ขึ้น
ใครแน่ขึ้น
บัดนี้กะ กะเฮาก็มาพักแรมแม่นบ่
ครับ
มาพักแรม
จะว่ากินท้องเสียอีกเด้อบัด
คือมันมีเชื้ออยู่แล้ว
แล้วแม่มากินอีกใช่ไหม
ก็บ่ได้กินหมูแต่ว่า อากาศมันร้อนแหม
อ๋อ
อากาศมันร้อนคือกินอิหยังไปมันก็คือไหลบัดนี้ก็เลยซื้อยาธาตุมากิน
ซื้อยาธาตุมากิน
เมียนหมดยาธาตุสามขวดบ่หลายดอก
ครับ
<laughs>
<laughs> ฮะ
หมดยาธาตุสามขวดบ่หลายดอก
ฟาดมายาธาตุสามขวด อีแม่กินไปมื้อนี้อีแม่กินข้าวไป
มันช่วยได้นะ ยังเดี๋ยวให้เด็กๆกินก่อน
ยัง มื้อนี้มาทักทายอีแม่นะครับผมหลังจากที่ บ่ได้มาหาแม่บ่แม่นเสียอาทิตย์หนึ่งแล้วติ ไม่ได้มาไม่ได้มาทักแม่
ตั้งแต่ตั้งแต่มาจากกรุงเทพบ่เห็นกันจักเทื่อ
ใช่ ครับ เห็นเทื่อนึงเห็นตอนเอายาไปให้แม่
เห็นตอนเอายามาให้
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกะอันนี้อยู่ดอก
อันใด
เพิ่นบ่ค่อยอยากมาทางนี้ดอก
เห็นแม่ยุงยุงเนาะ บ่ เห็นแม่ยุงยุงเนาะ ครับโอเคบ่กวนอีแม่แล้ว
ครับ
เขาเจอเด็กหน่อยขี้ดื้อแล้วไปไหนครับ
เรถ
ไปรถ ลุงบอยเด้ายังไง เออเลิศเอาไหมเอาไหมลุงบอยเด้ายังไงฮึบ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  พี่โมดเด้ายังไงอ่ะ พี่โมดอ่ะ <laughs> มาหน่อยเอ้ยจะเป็นเก่ง ร้องเพลงเก่งไหมร้องเพลงร้องเพลงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ร้องที่เปิดอ่ะร้อง
ถ้าร้องที่เปิดได้ได้ได้ขนมได้ค่าขนมเด้
เพลงอะไรอ่ะ
รู้ยังจด
จดจำ
เอ็น
ว้ายฟังก่อนร้องแล้วกัน
<laughs> เอาเมื่อกี้ก็ได้เอา เอ๊
เอ็นโอและดี
เก่งจัง
หนาไปพุ่น
เก่งมากเลย
เดินพระเจ้าใหญ่กำสู เดินตามความฝันเด็กบ้านวันนั้นด้วยใจไม้มือ
เอาพร
ใหญ่
แต่งหน้าครับ
โปรดเมตตา เวลาเนเดือ
เก่งจังเลยเปลติ๊บด้วยนะ ลุงบอลไม่ได้ถือติ๊บมาด้วยนะเปลติ๊บนะเดี๋ยวเอาไปให้นะ เก่งค่ะพี่น้องครับ หลานน้องตายนะครับ บอกว่าวันนี้พี่นนท์เปิดร้านขอน้ำแข็งสองแก้วนะครับ
แข็งสองแก้วครับ
แล้วก็เช็คบิลด้วยนะครับ โอ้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 พอเปิดเพลงพอเปิดเพลงพอเปิดเพลง พอเปิดเพลงอย่างนี้พอเปิดเพลงก่อน เอาเต้นเขาอยู่ใส่ ฮึบฮึบ เนี่ยนี่กินข้าวไปนี่
ยังเลย
จะไม่กินข้าวเหรอ พี่แบงค์ไปไหน
ไปหน้างานไปหาแนวกิน
ไปหาแนวกินไปหา
บ่ค่อยมีอย่างกินไม่ได้
แบ่งราชันไปหาขาบเมียมาป้อนแม่ๆกับ ลูก
มีอะไรกินอ่ะ
ๆฮะ หนูได้บักม่วงได้บักแตงโมได้ เฉาก๊วยสองแก้ว
ได้นั่นได้นี่แล้วบ่ได้สิได้เมีย
เปล่าเอาเมียเด้อเฮียนเขตแล้วเหรอ
เออ
มาหาเล่นเล่นเล่นด้านๆนี่จะคว้างเข่าทิ่ม
อุ๊ย
เออ
อุ๊ย
ถือได้แล้ว
พี่น้อง ไม่ใช่แดงจมอีกแล้ว แม่เจ้าก็หายข่อยแน่
หาเออบ่เป็นตี
หาเอาว่าเป็นตีแต่กูก็หาบ่ได้แล้วว่า
หาให้มันสิมักตี คันเจ้าของบ่มักก็ต้องหาเอาตัว
เชื่อบ่ถือใจเด้ฮะ
แม่หาข่อยแน่เอาพูดน้อยๆอย่างสิไปตั้งแพ็คพกผ้าไงนี่
โอ้
เออ เอาอีลูกปีซะเหรอพกพาไง
ผู้ใดล่ะ อีลูฟี่
เอาอีลูกปีซะเหรอไปขออีหนวดรถ
อีลูฟี่มันเป็นตัวผู้ไหมแม่ เอาเอาตบแข่งกัน ตบล่าสุดตบแข่งกันแล้ว
ได้เวลาแล้ว เพราะว่า
นนขายน้ำบ่นน
จะไม่มีเวลากินข้าว
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ แม่แดงสั่งน้ำนี่
เอาน้ำแข็งมัน
ไม่คุณยายแล้วสั่งน้ำนี่นี่แล้วขี้ข้านยัง
พูดหยาบคาย
ไปกันพี่น้องแล้วไปกันพี่น้องแล้วเสียหาย
ยังว่าว่าสิแช่ให้เดีย
เดี๋ยวเราเสียหาย
น้ำสี่ขวดแล้วอ่ะน้ำแข็งมาแม่นะ
กินข้าวไปเต่า
บ่ทันได้กินกำลัง
เมื่อตาเถิง
หมอก็มาฮอดเดี๋ยวนี้
เจ้านอนอยู่ไหน
นอนอยู่บ้านข้อยก็ไปธุระอยู่บ้านหมอก็มา
เอาบ่ ปาด
มื้อเช้านี้บ่มีข้อยเดะล่ะเต้ยลาเจ้าบ่รู้จัก
มันมีเจ้าจักมืออยู่ติดเตยลา
เอ้าเจ้าคือบ่
หนีแน่พี่ ไม่ใช่แดงสั่งแล้ว ได้ยังหยังเอาได้คือกันตัวนี้
เฉาก๊วย
อันในกล้องอะนะ
อันนี้กล้องก็ตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่งตามสั่ง
เอากินกินคัก นอนอยู่ใส่ว่างหันนี่ ได้มานอนอยู่นี่ไหม
อยู่หม้องอยู่หม้องนำกันนั่นล่ะ
เอาติ
เออ ยังขี่รถ
ออกไปยังออกไปมัน
ออกไปกินข้าวให้มันพอค้รบสิบเอ็ดโมง
โอ
ข้อยบ่ยอมเสียดอกร้อยหนึ่ง
บอแล้วสิเก็บอยู่กันเลยบอให้กันเลยว่า เอ้ยผมเป็นหมอลำกันเลยว่า แบ่งรายชั้นออกไปกินข้าวออกไปกินข้าวอยู่แส
อยู่กัน
บิ๊กซีเหรอ
สักทอง
อ๋อสักทอง ไปกินข้าวอยู่สักทองแต่ว่ามานอนนั่น พึ่งหลวงบ่
เออมาถึง ตอนแรกถอยรถไปเลยเด้ เอ้าสักทองตัวนี้แหม มันพึ่งหลวงเลยขี่รถ ยูเทิร์นกลับมาอีก
โอเคครับ ไปไหนแล้ว เต้นเขาอยู่ใส่ป่ะ อ๋อเต้นพงลำเพลินมาอยู่นี่ ได้ยังกินน่ะนะ
เอาจ้า
พระเอกน้อยหมานมาเนาะ พระเอกน้อยคือที่หมานอยู่ได้เงินซูมือ มือนี้มาได้ไรสดไล่ทำไม เขาสิได้มันมัน เอาคอยหามองเขาไว้พ่อพ่อ คอยกินแล้วเต้ากินกับแม่ อ๋อจะยุ่หนาคอยตัวนี้ นี่ครับเต็นท์เราก็จะอยู่ในป่าเนี่ยนะครับ